ผลการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ได้ส่งเสริมการใช้นวัตกรรม PLC โดยใช้รูปแบบการบริหารจัดการ TPS Model และ TPS Model for School มุ่งมั่นพัฒนาการศึกษาให้บรรลุเป้าหมายของการพัฒนาตามวิสัยทัศน์ที่ว่าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์เป็นองค์กรคุณภาพตามมาตรฐานระดับสากล สร้างทุนมนุษย์ด้วยนวัตกรรม น้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยการบริหารงานของดร.สำเริงบุญโต ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์และรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานางปฏิมาการจนาการ ดร.สุเนศขวัญดำ และนายชวริตเจนเจริญ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 3,512 คน นักเรียนจำนวน 54,484 คน มีสถานศึกษาในสังกัดจำนวน 85 แห่งในจำนวน 17 อำเภอ แบ่งการบริหารงานเป็นสหวิทยาเขตจำนวน 8 สหวิทยาเขต การดำเนินงาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์มีการบริหารจัดการศึกษาโดยการมีส่วนร่วมขององค์คณะบุคคลที่มีความเข้มแข็งตามหลักธรรมาภิบาล โดยการจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการการยกระดับคุณภาพการศึกษา และวางแผนการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 เมื่อวันที่ 26-27 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 ณ เพลาเพลินบูติกรีสอร์ท อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ทำให้มีแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 เพื่อเป็นกรอบในการดำเนินงานให้บรรลุเป้าหมายตามนโยบาย 4 ด้าน ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน คือด้านความปลอดภัย โอกาส คุณภาพ ประสิทธิภาพ และ 6 กลยุทธ์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ดังนี้ กลยุทธ์ที่ 1 การจัดการศึกษาเพื่อความมั่นคง และส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อให้ผู้เรียนมีความปลอดภัยจากภัยทุกรูปแบบ ผู้เรียนมีความปลอดภัยจากภัยทุกรูปแบบคิดเป็น100%ผลการดำเนินงานและรางวัล 1. มีรูปแบบ TPS MPG Model และแอปพลิเคชัน Seren 4 Child 65 เพื่อขับเคลื่อนงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 2. มีการดูแลสุขภาพจิตนักเรียน โดยความร่วมมือของนักจิตวิทยาของโรงพยาบาลสุรินทร์และหน่วยงานสาธารณสุขของจังหวัด 3. มีกิจกรรมและทักษะการเรียนรู้ด้านกีฬาเพื่อให้นักเรียนมีสุขภาวะที่ดี รวมทั้งลดการคลายความเครียดและสุขภาพจิตของนักเรียน 4. สถานศึกษามีความรู้ความเข้าใจการใช้งานระบบมาตรฐานความปลอดภัยกระทรวงศึกษาธิการ MOE Safety Platform 5. สถานศึกษาได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยจำนวน 24 รางวัล กลยุทธ์ที่ 2 พัฒนาคุณภาพผู้เรียนและส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันในศตวรรษที่ 21 ผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้พัฒนาและส่งเสริมสร้างการจัดการศึกษาเพื่อทำให้ผู้เรียนมีความสามารถในการแข่งขันในศตวรรษที่ 21 คิดเป็นร้อยละ 4.75 ผลการดำเนินงานและรางวัล 1. ค่าสถิติผลการสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา 2563 ถึง 2564 พบว่า คะแนนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2564 นักเรียนได้คะแนนเฉลี่ยระดับเขตพื้นที่การศึกษาในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยในปีการศึกษา 2563 ส่วนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ภาษาต่างประเทศ และคณิตศาสตร์ นักเรียนได้คะแนนเฉลี่ยในปีการศึกษา 2564 ต่ำกว่าคะแนนเฉลี่ยในปีการศึกษา 2563 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2564 นักเรียนได้คะแนนเฉลี่ยระดับเขตพื้นที่การศึกษาในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยในปีการศึกษา 2563 ส่วนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ นักเรียนได้คะแนนเฉลี่ยระดับเขตพื้นที่การศึกษาต่ำกว่าคะแนนเฉลี่ยในปีการศึกษา 2563 2. ผู้เรียนมีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ระดับดีขึ้นไปจำนวน 6,234 คน คิดเป็นร้อยละ 97.98 3. โรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนที่ขับเคลื่อนการต่อยอดขยายผลโครงการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ Active Learning ร่วมกับภาคีเครือข่ายในโครงการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ Active Learning ร่วมกับภาคีเครือข่าย 4. โรงเรียนวีรวัฒน์โยธิน รับรางวัลชนะเลิศระดับมาตรฐานทองประเภท Marching Street Parade รุ่น Division 1 การประกวดวงโยธวาทิตรายการ Thailand World Music Championship ประจำปี 2564 5. โรงเรียนมัธยมศรีสำเภาลูนได้รับรางวัลสถานศึกษาประเภทชมรม To be Number One ในสถานศึกษาขั้นพื้นฐานที่รักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับทองปีที่ 3 6. โรงเรียนโคกตะเคียนได้รับรางวัล 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม ประจำปี 2565 ระดับภูมิภาค ระดับเหรียญทอง เรื่องรูปแบบการพัฒนากีฬาฟุตบอลของโรงเรียนโคกตะเคียน 7. โรงเรียนยางวิทยาคารได้รับรางวัลระดับประเทศ สวดมนต์หมู่สรรเสริญคุณพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย งานมหกรรมส่งเสริมศีลธรรม และการประกวดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนด้านพระพุทธศาสนาปีที่ 5 จัดโดยสำนักงานพระสอนศีลธรรม 8. สถานศึกษาได้รับรางวัลการขับเคลื่อนการจัดการเรียนการสอนเชิงรุก Active Learning ปีงบประมาณ 2565 ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน 9 โรงเรียน 9. ปี 2564 สถานศึกษาได้รับรางวัลคุณภาพแห่งสพฐ ได้รับรางวัล SCQA จำนวน 7 แห่ง รางวัลคุณภาพแห่งสพฐ OBEC QA จำนวน 10 แห่ง รวมโรงเรียนที่ได้รับรางวัลคุณภาพแห่งสพฐ SCQA ทั้งสิ้น 31 โรงเรียน OBEC QA จำนวน 16 โรงเรียน 10. รางวัลการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 37 พัทลุงเกม ประจำปี 2565 ได้รับเหรียญรางวัล 4 เหรียญทอง 16 เหรียญเงิน 24 เหรียญทองแดง รวมทั้งสิ้น 44 เหรียญ กลยุทธ์ที่ 3 ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ดำเนินการได้คิดเป็น100% ผลการดำเนินงานและรางวัล 1. ครูผู้สอนภาษาอังกฤษจำนวน 305 คนได้รับการพัฒนาและยกระดับคุณภาพภาษาอังกฤษ โดยใช้ระดับการพัฒนาทางด้านภาษา CEFR 2. ผลการทดสอบทักษะภาษาอังกฤษประจำปีงบประมาณ 2563 ครูผู้สอนเข้ารับการทดสอบทักษะภาษาอังกฤษจำนวน 186 คน ผ่านเกณฑ์ 185 คน ไม่ผ่านเกณฑ์จำนวน 1 คน 3. สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ได้ดำเนินกิจกรรมนิเทศบูรณาการโดยใช้พื้นที่เป็นฐาน ผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Professional Learning Community PLC โดยใช้กระบวนการพัฒนาบทเรียนร่วมกันคิดเป็น100% 4. ผู้บริหารสถานศึกษาได้รับรางวัล Smart Director จำนวน 54 คน 5. ครูผู้สอนได้รับรางวัล Smart Teacher จำนวน 1,421 คน 6. ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ดปีงบประมาณ 2564 ส่ง 107 รายการเข้ารอบระดับชาติจำนวน 66 รายการ 7. ครูโรงเรียนสำโรงทาบวิทยาคมได้รับรางวัลปูชนียบุคคลด้านภาษาไทย 8. ได้รับรางวัลครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ประจำปี 2564 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ระดับทองได้แก่โรงเรียนตานีวิทยา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 ระดับทองได้แก่โรงเรียนท่าตูมประชาเสริมวิทย์ 9 สถานศึกษาได้รับรางวัล 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรมประจำปี 2564 จำนวน 7 แห่งได้แก่โรงเรียนนาดีวิทยา โรงเรียนท่าสว่างวิทยา โรงเรียนจานวิทยาคาร โรงเรียนดอนแรดวิทยา โรงเรียนโชคเพชรพิทยา โรงเรียนไซแก้ววิทยา และโรงเรียนบัวเชษวิทยา 10 สถานศึกษาได้รับรางวัลประเภทกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนด้านพระพุทธศาสนา โรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ รุ่นที่ 12 จำนวน 3 แห่ง ได้แก่โรงเรียนเชื้อเพลิงวิทยา โรงเรียนเมืองบัววิทยา โรงเรียนวังคาพัฒนา 11 สถานศึกษาได้รับรางวัลการประกวดวิถีพุทธพระราชทานรุ่นที่ 4 ประจำปีพุทธศักราช 2564 จำนวน 3 แห่งได้แก่ โรงเรียนรัตนบุรี โรงเรียนแร่วิทยา และโรงเรียนสนมวิทยาคาร กลยุทธ์ที่ 4 ขยายโอกาสการเข้าถึงบริการทางการศึกษาและการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ ผลการดำเนินงานและรางวัล 1. นักเรียนพิการเรียนรวมจำนวน 1,240 คนเข้าถึงโอกาสทางการศึกษาผ่านแผน IEP คิดเป็น100% 2. นักเรียนพิการเรียนรวมได้รับการพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามคุณภาพ และศักยภาพบุคคลตามประเภทความพิการ100% 3. ผู้เรียนได้รับเงินอุดหนุนปัจจัยพื้นฐานสำหรับนักเรียนยากจนกลุ่มเก่าที่ได้รับทุนต่อเนื่อง ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 จำนวนนักเรียนได้รับการจัดสรรจำนวน 4,789 คน งบประมาณ 8,683,500 บาท 4. นักเรียนยากจนกลุ่มใหม่ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 จำนวนนักเรียนที่ได้รับการจัดสรรจำนวน 4,464 คน งบประมาณ 6,667,500 บาท 5. อัตราการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นของผู้เรียนมัธยมศึกษาปีที่ 3 ร้อยละ 98.23 และมัธยมศึกษาปีที่ 6 ร้อยละ 87.28 6. สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปี 2565 ประเภทสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาระดับยอดเยี่ยมของสพฐ กลยุทธ์ที่ 5 การจัดการศึกษาเพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ผลการดำเนินงานและรางวัล 1. นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจและตระหนักในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคิดเป็นร้อยละ 95 2. สถานศึกษาได้รับรางวัลโรงเรียนสวยน่าอยู่จำนวน 24 รางวัลในระดับเขตพื้นที่การศึกษา 3. โรงเรียนรามวิทยารัชมังคลาภิเษกได้รับคำชื่นชมโรงเรียนสวยน่าอยู่ จากดร.เกียรติทิพย์สุภวานิชรองเลขาธิการคพท.ในคราวประชุมผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศ ผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting เมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 2565 กลยุทธ์ที่ 6 เพิ่มประสิทธิภาพระบบการบริหารจัดการศึกษาโดยยึดหลักธรรมาภิบาล ผลการดำเนินงานและรางวัล 1. สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์และสถานศึกษามีระบบบริหารจัดการที่เป็นดิจิทัลคิดเป็นร้อยละ 100 2. โครงการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ได้กรอกในระบบ eMNSCR จำนวน 29 โครงการ ได้รับการอนุมัติจำนวน 6 โครงการ รอการอนุมัติจำนวน 23 โครงการ 3. ผลการบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาตามมาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพุทธศักราช 2560 ปีงบประมาณ 2564 มีคุณภาพระดับ 5 ระดับดีเยี่ยม 2 ปีงบประมาณ ระดับคุณภาพระดับ 5 ระดับดีเยี่ยม 4. ผลการบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ตามตัวชี้วัดแผนปฏิบัติราชการของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีงบประมาณ 2564 ประเมินค่าตามเป้าหมาย ผลการประเมินบรรลุ เฉลี่ย 2 ปีงบประมาณอยู่ระดับดีเยี่ยม 5. การรายงานการปฏิบัติราชการตามคำรับรอง KRS ปีงบประมาณ 2564 ได้คะแนน 4.73071 ระดับคุณภาพ 94.61 2 ปีเพิ่มขึ้น 0.45949 6. ได้รับรางวัลสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์เป็นหน่วยงานที่มีผลการเบิกจ่ายงบลงทุนประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ระดับดีเด่นเป็นหน่วยงานอันดับที่ 3 7. ITA ปีงบประมาณ 2565 คะแนน 99.07 ระดับคุณภาพ AA เพิ่มขึ้น 6.96 8. ผลการประเมินสถานะของหน่วยงานในงานเป็นระบบราชการ 4.0 PMQA 4.0 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 ระดับมาตรฐานขั้นสูงร้อยละ 82.86 9 ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษายอดเยี่ยมด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนโครงการประกวดรางวัลหน่วยงานและผู้มีผลงานดีเด่นประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐโอบิกอวอร์ดครั้งที่ 10 ประจำปีงบประมาณ 2563 10 ได้รับรางวัลเป็นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาต้นแบบการส่งเสริมหน่วยงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความก้าวหน้าและประสบความสำเร็จในวิชาชีพที่มีหน่วยงานข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษาเป็นตัวแทนระดับภาคในการประกวดรางวัลหน่วยงานและผู้มีผลงานดีเด่นประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐโอบิกอวอร์ดระดับชาติครั้งที่ 10 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2563 สูงสุด 10 ลำดับเป็นลำดับที่ 3 ของประเทศ 11 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้รับการคัดเลือกจากสพฐได้รับรางวัลสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่มีการขับเคลื่อนโครงการต่อยอดขยายผลโครงการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ Active Learning ร่วมกับภาคีเครือข่ายในโครงการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ Active Learning สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ขอแสดงความชื่นชมและขอบคุณผู้ทรงคุณวุฒิท่านผู้บริหารโรงเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดการศึกษาที่ได้ร่วมคิดร่วมทำร่วมรับผิดชอบจนส่งผลให้มีผลการปฏิบัติงานอยู่ในระดับที่น่าพึงพอใจจากผลแห่งความสำเร็จของงานในปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการประเมินคุณภาพในด้านต่างๆผลงานความสำเร็จที่ยอดเยี่ยมของโรงเรียนผู้บริหารครูและนักเรียนรางวัลต่างๆที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ได้รับเพิ่มขึ้นทุกปีอย่างต่อเนื่องแสดงถึงพลังของพวกเราที่จริงจังต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างดียิ่งขอแสดงความขอบคุณมาณโอกาสนี้